สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาตามต่อกับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ที่เราลงไว้งวดที่แล้วนะครับ ได้สอง สาม สี่เป็นลงไปเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับ สองสูตรเทียบชนชนกันที่เลขสามนะครับสองสูตร ผลปรากฏว่าสองตัวล่างออกสอง สี่นะครับตัวที่มาคือเลขสี่ ตัวที่ชนนี้ผิดนะครับเราเลือกที่เลขสามตัวชนคือเลขสาม แต่ตัวที่มาคือเลขสี่นะครับสูตรนี้ยังเข้ายังเดินต่อนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งที่เรามาเทียบชนนั้นผิดนะครับเราก็จะทิ้งไปนะครับ หรือไม่ก็พักก่อนแล้วก็คิดเอาสูตรใหม่นะครับ เราจะมาตามต่อกับสูตรนี้นะครับที่เข้ามานะครับ สถิติทั้งหมดก็ สิบเอ็ดงวดนะครับสิบเอ็ดงวดจะมีผิดหนึ่งงวดก็คืองวดนี้ งวดแรกจากงวดที่ออกสาม สองนะครับเข้ามา เลขสอง มาที่หลักหน่วยนะครับงวดที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกแปด หนึ่ง เลขหนึ่งมา วันนี้สี่ ห้า หก เจ็ดออกเก้า เจ็ด เลขเจ็ดมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกแปด หนึ่ง เลขหนึ่ง หลักหน่วย แล้วก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกหก แปด เลขแปดหลักหน่วย งวดต่อมาสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกศูนย์ หก เลขหกมาหลักหน่วย แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดออกเก้า สี่ หลักหน่วยคือเลขสี่ งวดต่อมาออก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งโทษทีครับคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกเก้า แปด หลักหน่วยคือเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกเจ็ด เจ็ดงวดนี้ผิด แล้วก็งวดต่อมานะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกสอง สอง หลักหน่วยคือเลขสอง แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ สอง สาม สี่ ห้า ออกสอง สี่ เลขสี่ มาที่หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกับสูตรนี้นะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ เรามาดูต่อนี้นะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่สองนะครับหลักร้อยเลขหน้าคือเลขสอง หลักร้อยเลข สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับออก สองหกสี่ หลักร้อยคือเลขสองนะครับสองหกสี่ แล้วก็บวกบวกด้วยสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับออก ห้าหกสอง หลักสิบคือเลขหก แล้วก็บวกด้วย หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสองนะครับออก ห้าหกสอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับออกห้าหกสองเราก็ใช้หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ บวกกัน ก็จะเป็น สองบวกหกบวกสองนะครับได้เลขสิบก็คือศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มนะครับเป็น สิบเอ็ดเอาตัวท้ายนะครับคือหนึ่ง สอง สาม สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ งวดต่อไปนะครับวันที่ สิบหกนะครับสิบหก มิยอหกสามนะครับเรามาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตร หลักหน่วยล่างนะครับ ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่ย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ท่านผู้ชมต้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับอย่างที่บอก ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับ